ตึงป่ะ
ทำไมต้องด่าด้วยรู้สึกก็โดนด่าอะไรวะเนี่ย
เรียกกูกูจะด่ามึงกูจะสาปแช่งมึง กูจะทำให้มึงท้อ คุย
กูไม่ท้อหรอกกูที่อกหักมามึงด่าอะไรก็ด่าไปเลย
อีหีโบ
โหหนัก
ดับเบิลโบยอมรับด้วยนะจิตเค ลูกผู้หญิงตัวจริงว่ะ
มึงอะ เอา
สุดยอดสุดยอดลูกผู้หญิงตัวจริง เดี๋ยวกูสร้างเอง ขอแบบตึงๆนะน้อง ก็จะปะ
โหตึงอยู่แล้ว
ฮะ
กูอายุ14
ไอเด็กเหี้ย
สี่อะไรกูอายุ11ค่ะ
โอ้ยนี่มันสกอยยกล้อเลยนี่
แล้วเรากูพูดไปแล้วหนักหัวใครอ่ะกูไม่ ด่าพ่อแม่
ไม่ใช่มึงต้องพูดอย่างนี้เว้ยสกอยก็มีอนาคตเว้ยสัตว์ มึงพูดไม่เป็นแหละมึงโง่อะ
เป็นไงแล้วแบบ
ผมโคตรคล่องกับไอ้ผู้หญิงปากแซบนี่เลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือผมยังไม่ได้ปากหมาเลยนะครับคืออยู่ดีๆเขามาด่าผมทำไมก็ไม่รู้นะครับ นี่คือผมงงมากเลยงงไม่หยุดเลยนะครับผมคืองงไม่หยุดจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสั่งสอนไอ้พวกขยะสังคมเกมนะครับผมว่ามันจะต้องรับบทลงโทษยังไงนะครับผมนะครับก็มาดูคลิปนี้กันนะครับคุณผู้ชมหน้าหมอยหน้าเหินนะครับผมมาดูว่าเขาจะตึงสักแค่ไหนนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าฝีมือผมก็ต้องตึงกว่าไอ้เฮียนี่อยู่แล้วนะครับผมกับไอ้เด็ก11ไอ้เฮียนี้นะครับ มาดูนะครับผมนะฮะว่าครับผมโอเคโอเคโอ้โห2 เมตรนะครับผมดูทรงใช่นะเด็กเกียร์นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำการจริงจังนะครับคุณผู้ชม ที่ใช้ตูดหายใจทุกคนนะครับ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเย็ดเคเหี้ยกูจะตายสัตว์อัดตัวกูไอ้เหี้ยไก่นี่อัด พันยาไปดิพันยาไปดิพันยาไปดิ อันนี้คือผมไม่คาดไม่คิดนะครับผมว่าผมจะเจอเด็กเกรียนนะครับ ไม่คาดไม่คิดจริงๆนะครับ ไม่ได้ตึงอะไรเลยเด็กเกรียนนะดูเม็ดเดียวขนาดนี้เกรียนนั้นเนี่ยยังไม่ตึงเท่าผมเลยอะเอาจริง คนดูก็ไม่ได้ตึงคุยอะไรหรอกไอ้พวกคนดูที่มันชอบคอมเมนต์นะครับผมว่าจะ1-1กับผมนะครับผมพวกมึงไปเจียมตัวก่อนนะไอ้เหี้ยก่อนที่จะมา1-1กับกูอะไม่ได้ตึงคุยอะไรหรอกพวกมึงไอ้เหี้ยกระจอก คนดูกระจอกคนดูก็กระจอกคนเล่นก็แม่งก็โคตรโหดเลย นะครับ ฉายาของผมก็คือเพกาซัสไลฟ์ เพกาซัส เพกาซัสที่อะไรดีวะเหี้ยคิดไม่ออกเพกาซัสโนหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นโนหนึ่งที่เรียบร้อยนะครับผมจากกระแสที่ร้อนร้อนแรง ขอดูฝีมือไอ้ไก่นี่ก่อนดิว่าไอ้ไก่นี่มันจะตึงสักแค่ไหนเหี้ย อ๋อมันอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันเล่นไฮไลท์เป็นไอ้เหี้ยไอ้โง่ เล่นไฮไลท์เป็นมันโง่ไอ้เหี้ยเนี่ย ทรงว่าใช่เลย ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นไฮไลท์ไม่เป็น คุณผู้ชม มันเล่นไฮไลท์ไม่เป็น หัวแตกหัวแตก หัวแตก โคตรไก่โคตรกระจอก ไม่ได้ตึงเลย ไอ้เหี้ย ไก่เหมือนสงกรานต์เลย เหี้ยกูไม่จะปากดีกว่าตีนกว่าตีนดีกว่าว่าไอ้เหี้ยปากดีชิบหายเลยสัตว์ อยากโดน dislike อ่ะ dislike สักประมาณ100,000อ่ะ อยากโดน dislike อ่ะ ไม่อยากโดนกดไลค์เลยไม่ชอบเลยคนดู อย่ามากดไลค์ผมนะผมไม่เอานะบอกเลย นะครับแล้วก็อย่านะครับผมอย่าคอมเมนต์สุภาพสุภาพนะผมไม่ชอบเลยทุกคนต้องคอน <laughs> เฮียติดอ่างแล้วกูเฮีย โอ้ย ดูว่าไอ้ไก่นี่มันจะตึงสักแค่ไหนนะครับ ไก่นี่มันอยู่ไหนวะ เฮียควยไก่เฮียควยไก่ หัวแตก หัวแตก โคตรจะตึงโคตรจะคมระยะจู้ มีใครทำได้หรือเปล่าไม่มีเฮียมีแค่กูคนเดียวเพราะพวกมึงโง่ไง เออสัตว์ ยิ่งกว่าอายุโอเคว่ากูนี่แหละไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหเล่นไกลซะด้วยเหี้ยอันตรายว่ะไอ้สัตว์ เหี้ยเดี๋ยวมันเจอกูเหี้ยแก่ไอ้สัตว์ เล่นปืนเหี้ยอะไรวะเหี้ยเดี๋ยวมันเจอกู เจอกูไอ้สัตว์ บอกเลยเล่นบนเล่นบ้านด้วยไอ้เหี้ยเกรียน ไม่ได้ตึงอะไรเลยไม่ได้ตึงอะไรเลย คนตึงเกินนะครับโอ้โห ตึงจัดตึงจัดประหลัดไอ้เหี้ย <laughs> คนเหลืออะไรไอ้เหี้ยกูเนี่ยไอ้สัตว์ เหี้ยเหลือชิบหายไอ้เหี้ย Back out tonight สงสัยเด็กเหี้ยนี่คงไม่น่าเล่นเป็นนะดูทรงเพราะเล่นไก่จัดประหลัด แล้วเล่นดักด้วยเล่นไก่มากเลย มา ขอดูเชิงหน่อยก็แล้วกันไอ้น้องชายไอ้เหี้ยตั้งวอปิดไอ้สัตว์ เจ็บนะนั่นน่ะบอกเลยเจ็บ หัวแตก หัวแตก เมดิว เหี้ยทำไมตอนกูยิงหัวมันค้างไว้สัตว์ไม่เท่เลย โหเหี้ยทำไมตอนกูยิงหัวมันค้างไว้สัตว์ไม่เท่เลย โว้ย CPU Intel กระจอกไอสัตว์ เอ้ยไม่ใช่ดิ CPU AMD มั้งเออ AMD กระจอก Intel โทษทีน้อง ของผมก็เป็นสเปคที่กากไก่มากแล้วผมก็สเปคคอมผมเลยครับผม ก็i3 นะครับผม i3 Gen 1นะฮะกับการ์ดจอRTX 700นะครับผม <laughs> RTX 700เฮียเล่น Free Fire 100 เฟรมไอสัตว์ เน็ตเป็นควยอะไรวะ ไหนวะ เฮียนี่สัตว์ จะตุยกูอยู่ได้เฮียนี่มันจะเหลี่ยมผมอะมันจะตุยหลังผมอะกูดูทรงไอ้เหี้ยกูรู้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตตุยหลังมันก่อนนะฮะ ไหนวะไหนวะนี่ยังไงเฮียนี่ นี่ไงหัวแตกมันจะตุยหลังผมอะมัน เป็นตึกเฮียเลย แกกากไก่กระจอกมากเลย กากไก่กระจอกจัด นะฮะคลิปนี้ก็ฝากให้ถึงนะฮะผม100วิวนะสัตว์ แค่100วิวกูก็ภูมิใจได้ <laughs> กับยอดซับที่มหาศาลนะฮะ โอเคอันนี้คือผมไม่ได้มาเกียนนะอันนี้ผมเล่นตามปกตินะ ไม่ได้เกียนเลยจริงๆ ไม่ได้เกียนเฮียอะไรเลย <laughs> เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์นะครับ ใส่ซื่อบริสุทธิ์มากเลยผมเนี่ยโอเคนะครับ โอ้โหเฮียนี่เล่นระเบิด มึงไม่รู้ซะแล้วว่าระเบิดทำเฮียอะไรกูไม่ได้ โอ้ holy shit holy shit oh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  shit holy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  shit เดี๋ยวฟันยากันไอ้เหี้ยจะตายสัตว์ นี่ควยของมึงวะไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหดูมันเล่นคุณผู้ชมเล่นโคตรสร้างสรรค์เลยไอ้เหี้ย เล่นโคตรน่ากลัวเลยน่ากลัวจริงนะไอ้สัตว์กูต้องหนีอะ มาเด็กเหี้ยนี่ โอ้โหปาระเบิดไอ้เหี้ยไม่ได้ตึงคุยอะไรเลยสัตว์กระจอกไอ้เหี้ยโง่ เดี๋ยวผมจะด่ามันให้ยับเลย โอเคกระจอกกากกากไก่มากเลยมันจะร้องผมโปเปล่าวะ โอเค <coughs> อุ้ยชนะแล้วเหรอครับเนี่ย ชนะ ชนะแล้วเหรอ คือแบบว่า คืออันนั้นเป็นแค่ฝีมือแค่1%ของพี่นะน้อง
อะไรอ่ะ
ฝีมือแค่1%ของพี่อ่ะพี่ยังไม่ได้เอาจริงเลย
พี่แต่ว่า
อะไรน้อง อะไรน้อง
ก็คือถึงว่าแบบหนูเล่นไก่อะแต่หนูก็ไม่ได้ปากหมาเว้ยเหมือนพี่อะปากหมาอะแบบ
ฮะ อะไรนะ แป๊บนึง
อ้าวเงียบเลย
อะไรน้อง พูดใหม่
แบบหนูเล่นไก่เออยอมรับเว้ยแต่ปากหนูไม่ได้หมาเหมือนพี่ไงไม่มีมารยาทด่าคนอื่นไปทั่ว
คือน้องไม่ได้ตึงอะไรเลยอะคือน้องไก่มากเลยอะ
อืมแน่นอนอ่ะก็เพิ่งเล่นอ่ะเนาะ
คือน้องไก่มากเลยข้ออ้างน้องตอแหล
เออใช่ หนูหนูไม่ได้ปาก
คนจริงเขาไม่อ้างกัน
ปากหมาเหมือนพี่ไงก็คือแบบ
มาน้อง
เออหนูยอมรับเลยพี่เล่นน่ะพี่เล่นจริงเว้ยแต่ว่าหนูอ่ะ ไม่เคารแบบหนูมาเคารพ
บลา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 เลอะเทอะไร้สาระ
การตัดสิน พี่
ครูเกิลก็สอนได้ไม่ต้องมาสอนกูไอ้สัส
ปากหมาปากนี้ หนูเบื่อคนแบบนี้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าสู่ห้องมาเจอเลยพี่อ่ะ
มาน้องน้องน้องแพ้แล้วมาถ้าหมา
ถ้าหมาบ้านพ่อมึงอะ
โอ้โหน้องปากหมามากเนี่ย นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ปากหมาใส่หนูก่อนอ่ะหนูยังไม่ทำอะไรอยู่ดีหนูโดนด่า
อันนี้คือผมเป็นคนบริสุทธิ์นะครับอยู่ดีๆน้องเขามาด่าผมได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะครับผม
หรอ หรอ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 
อันนี้คือผม บริสุทธิ์ผุดผ่องมากเลยน้อง
หรอ
bye bye พี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปตัดคลิปก่อนนะ bye bye น้อง